สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับ Flair Up Your Business เติมไฟให้ธุรกิจเติมความฟิตให้กับคุณนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำถึงเทรนด์การตลาดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่หลายๆ คนอยากจะรู้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ และเรามาเริ่มกันเลยครับ โลกของเรานะครับมีการเติบโตด้านดิจิทัลไปเยอะมากครับ ซึ่งการที่เราจะตามให้ทันนะครับ ผมขอแนะนำถึง สาม สิ่งนี้นะครับที่วันนี้จะมาเล่าให้กันฟังครับ อันดับแรกครับคือเทรนด์ของการใช้ เอ ไอ นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับว่า เอ ไอ มีบทบาทในชีวิตมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม้แต่การขับรถ การใช้ เอ ไอ ในการประมวลผล Google Map ใช่ไหมครับ หรือว่าการใช้ เอ ไอ นะครับ เป็นเสมือนตัวช่วยในการขับรถของทุกท่านนะครับ และแน่นอนครับในการตลาดเราก็ได้เอามาใช้อย่างที่เห็นได้ชัดคือการเริ่มมี เอ ไอ มาเขียนคอนเทนต์ เริ่มทำรูปภาพ เริ่มแต่งรูปภาพได้เอง เริ่มทำให้รูปภาพกลายเป็นวิดีโอได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับอีกหน่อยนะครับ Product ก็จะเริ่มใช้ เอ ไอ มากขึ้น แล้วก็มีการจ้างพรีเซนเตอร์ที่เป็น เอ ไอ มากขึ้นนั่นเองครับ หรือแม้แต่การใช้ Auto Chatbot นะครับในการตอบลูกค้านะครับ หรือการวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า เพื่อที่จะตอบคำถามได้ตรงใจยิ่งขึ้น ไปจนถึงการวิเคราะห์หาข้อมูล Insight ของลูกค้านะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ เอ ไอ ก็ได้พัฒนานะครับให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น หากคุณยังไม่ลองใช้เครื่องมือ เอ ไอ นะครับ ก็ถือว่าคุณได้ตกยุคไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เทรนด์ที่ สอง ที่กำลังมาแรงและเป็นที่กำลังพูดถึง นั่นก็คือเทคโนโลยี Metaverse หรือโลกเสมือนจริง ที่ทาง Facebook นะครับนำก้าวล้ำไปแล้วนะครับ Metaverse นะครับเสมือนโลกที่แท้จริง ที่เราไม่ต้องก้าวออกจากบ้าน แต่เราก็จะมีการจำลองการใช้ชีวิตนอกบ้านได้อย่างเสมือนจริง เช่นการที่เรานะครับใส่แว่นจำลองนะครับแล้วเดินไปซื้อของได้เหมือนจริงนะครับหรือจำลองให้เราจับสินค้าชิ้นนั้น โดยที่มันไม่ได้มีอยู่จริง แต่ทำให้เรารู้สึกได้รู้สึกสัมผัสได้ว่าของชิ้นนี้มันเป็นยังไง และตรงนี้เองครับที่ Metaverse จะมีส่วนในการทำให้ Marketing ขยายใหญ่ขึ้น และในยุคต่อไปเราก็ต้องไปซื้อของใน Metaverse นั่นเองครับ หรืออีกหน่อยการดูคอนเสิร์ตก็จะไม่จำเป็นต้องเดินออกจากบ้านอีกแล้ว เราสามารถใส่แว่นจำลองของ Metaverse นะครับเพื่อรับชมคอนเสิร์ตได้อรรถรสเหมือนจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง Metaverse เป็นเทรนด์ที่เราต้องคอยจับตาดูต่อไปครับว่าจะพัฒนาไปได้ถึงไหนและเร็วแค่ไหน แต่ยังไงมันต้องมาแน่นอนครับ และเทรนด์สุดท้ายที่พลาดไม่ได้คือ short form video นั่นเองครับ หรือการใช้วิดีโอสั้นในการสื่อสารแบรนด์ สื่อสารการตลาดนะครับ เพราะในยุคนี้เวลาของแต่ละคนมีค่อนข้างจำกัด ในการที่จะสื่อสารได้รวดเร็วนั้น จะเป็นข้อได้เปรียบของแบรนด์ต่างๆครับ หรืออย่างแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น TikTok ที่นำเทรนด์มาก่อน ต่อมาก็เป็น ไอ จี ต่อมาก็เป็น Facebook และสุดท้ายแม้แต่ YouTube ก็ยังทำ YouTube Short ซึ่งเป็นวิดีโอ short form ที่มาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เช่นกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ สาม เทรนด์ที่เรานำมาฝากในวันนี้นะครับ หากชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Flair Up Your Business นะครับ แล้วผมจะนำ trick การทำธุรกิจ การทำการตลาดดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกแน่นอนครับ แล้วพบกันใน Flair Up Your Business เติมไฟให้ธุรกิจเติมความฟิตให้กับคุณ